รีวิวจากการใช้งานจริง แอร์ สามพัน บี ที ยู และมุ้งวิมานแอร์นะคะ ทีแรกก็หวั่นๆว่าแอร์ตัวนี้มันจะเย็นและประหยัดไฟไหม กับมุ้งน่าจะกางยากแน่ แต่มันไม่มีทางเลือกจริงๆ เพราะว่าแอร์ผนังมันเปลืองไฟมาก จนไม่มีเงินจะจ่ายค่าไฟแล้วค่ะ ถึงแม้จะเปิดแอร์ก็มียุงมากัด เลยลองสั่งมาดู ทีแรกก็งมๆติดตั้งมุ้ง โดยมีแฟนมาช่วยค่ะ ตอนนี้กำลังต่อโครงเสานะคะ มีหยิบใส่เสาผิดบ้าง เลยเบี้ยวไปเบี้ยวมา แต่โชคดีที่ผ้ามุ้งเหนียวมากเลยทำให้ไม่ขาด ตอนนี้มัดมุ้งไว้กับเสาให้มุ้งมั่นคงค่ะ ปิดหน้าต่างแผ่นใส ซึ่งมันจะเป็นตีนตุ๊กแก ซึ่งก็แปะได้ง่ายแถมยึดได้ดี เป๋บ้างเบี้ยวบ้าง สุดท้ายก็เสร็จสักที ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นาน ปิดแอร์ผนังซะ แล้วมาเปิดวิมานแอร์ลองดูค่ะ หลังจากที่ใช้มุ้งวิมานแอร์นะคะ ที่กันยุงได้ดีแถมยังกักเก็บแอร์ได้ดีมากเลยค่ะ เมื่อใช้คู่กับแอร์เคลื่อนที่วิมานแอร์ก็ทำให้นอนหลับสบาย เย็นสบายตลอดคืน แถมค่าไฟยังลดลงได้เยอะพอกันกับพัดลม เพราะไม่ได้เปิดแอร์ตัวใหญ่นะคะ